การสร้างมุม 60 องศานะคะ เราจะมาเริ่มจากการสร้างส่วนของเส้นตรง นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนสร้างจุดบนส่วนของเส้นตรงนั้นนะคะ กางวงเวียนพอประมาณนะคะ เดี๋ยวผมจะไปจัดการวงเวียนก่อน นะคะ แล้วนักเรียนก็ปักวงเวียนตรงจุดที่นักเรียนมาร์คขึ้นไว้ตอนแรก แล้วก็สร้างส่วน โค้งนะคะ สร้างเป็นครึ่งวงกลมนะคะ เราก็จะได้จุดตัดนะคะ ครูจะตั้งชื่อจุดตัดทางขวามือว่า จุดตัดกอ ตัวนี้ก็จะตั้งชื่อเป็นจุดตัดขอนะ คะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย กางวงเวียนเท่าเดิมนะคะ เดี๋ยวครูมาจัดการวงเวียนก่อนนะลูก กางวงเวียนเท่าเดิมนะคะ ปักวงเวียน ที่จุดกอ นะคะ สร้างส่วนโค้ง นะคะ ตัดส่วนโค้งที่เป็นครึ่งวงกลมในครั้งแรกนะคะ ตัวนี้จุดตรงนี้จุดใหม่จุดตัดใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ กับจุดเริ่มต้นและก็กอไก่ เมื่อเราเชื่อมส่วนของเส้นตรง มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งมุมแต่ละมุมของสามเหลี่ยมด้านเท่าจะเป็น 60 องศาพอดีนะคะ ครูก็จะ ให้นักเรียน ลากเส้นเชื่อมเลย ขอเป็นสีแดง ตรงนี้นะคะ
มากกว่าสัก2 คะแนนก็ได้ ได้ที่จะดี อย่างมากกว่าคือที่แบบมปลายเราดิ ถ้าคิดมันรวมกับมต้นนะ
ตัวนี้นะ
ตอนการ สอบมันอยู่ที่ไหนก็สอบได้เรียน เพราะว่า การอะไรก็ถูก
นักเรียนก็อาจจะตั้งชื่อเป็นมุม A B C นะคะ มีขนาด 60 องศา นักเรียนก็สรุปนิดนึง
ซึ่งไม่แต่อยากถูกกัน ถูกกันก็ได้
ดังนั้น
ที่สองก็คือ
มุม A B C มีขนาด 60 องศาค่ะ